ทำงานหนักพักผ่อนน้อย ผิวหน้าโทรมมาก จะดูแลผิวหน้ายังไงดี สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาปรึกษาคุณหมอที่ Granranty Clinic นะคะ ปัญหาหลักๆของเนียเลยใต้ตาดำค่ะ ซึ่งเราเนี่ยพักผ่อนน้อย นอนดึก แล้วก็มีปัญหาหนึ่งคือปัญหาผิวหน้าแห้งค่ะ เพราะว่าเวลาทำงานกลับมาเราก็ไม่ค่อยบำรุงหน้าเท่าไหร่ วันนี้เนี่ยก็จะมา reboot ผิวที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอไปพบคุณหมอนะคะว่าคุณหมอจะทำให้สภาพผิวหน้าของเราดีขึ้นยังไงค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ให้คุณหมอเติมเต็มผิวหน้าของเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวแรกเลยนะคะเนี่ยก็ใช้ด้วย ICARE เอช เอ ค่ะ ช่วยดูแลแพนด้าของเนี่ยเนี่ยให้หายไปแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่เนี่ยได้ทำก็คือ ICARE Melasma ค่ะ ซึ่งทำให้ผิวหน้าของเนี่ยเนี่ยที่แห้งกร้านแล้วก็โทรมดูดีขึ้นค่ะ ก็หลังจากนี้นะคะผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็จะส่งรูปมาให้พี่ๆที่คลินิกดูนะคะ ว่าผิวหน้าของเนี่ยดีขึ้นมากแค่ไหนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ฝากเพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะเติมเต็มผิว อยากทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเนี่ย มาที่ Granranty Clinic นะคะ รับรองค่ะว่าได้ผลแน่นอนค่ะ